หินคลุกเป็นยังไงใช้งานแบบไหนได้บ้างวันนี้พามาดูกันค่ะ หินคลุกนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นหินคละไซส์แล้วก็ปนดินค่ะ หินคละไซส์ก็จะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้เลย แล้วก็จะมีดินปะปนมาด้วย สำหรับการใช้งานนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในการปรับพื้นที่ปรับหน้าดิน เพื่อทำเป็นถนนหรือว่าลานจอดรถก็ได้ค่ะ บางคนนะคะก็จะเอาหินคลุกเนี้ยไปใช้งานแทนดินลูกรังนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่ฝนตกก็จะไม่ได้เฉอะแฉะเท่ากับดินลูกรัง แต่ในส่วนของราคาหินคลุกก็จะมีราคาที่สูงกว่าดินลูกรังนะ สำหรับท่านใดที่ต้องการใช้หินคลุกหรือว่าหินประเภทอื่นๆ ก็สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ มีพร้อมให้บริการหลากหลายประเภทเลยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย